ถ้าเกิดน้องเตะตะกร้อชนะพี่เอาไปเลยครับผมหนึ่งร้อยบาทสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อไอครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
อยู่ชั้นไหน
อ่าอยู่ปีสามครับ
วันนี้พี่มีกิจกรรมมาให้เราเล่น ถ้าเกิดว่าเราเดาะตะกร้อได้มากกว่าพี่เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทอ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มก่อน โอ้ยห้าครั้ง พี่ได้ห้าครั้ง พี่ให้โอกาสเราอ่ะอยากเอากี่ครั้งอ่ะให้เลือกเลย
สี่ก็ได้พี่
สี่ครั้งโอเค สี่เฮ้ยห้า ห้าเท่ากัน อ่ะพี่ให้อีกหนึ่งครั้ง มั่นใจ
อะไร
ชัวร์
อืม
โอเคครับผมเริ่ม เฮ้ยห้าเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเสมอวะอ่ะให้อีกรอบหนึ่งอ่ะให้อีกรอบมันเสมอไง มันยังหาผู้ชนะไม่ได้มันเสมออ่ะอีกรอบหนึ่งให้โอกาสเลยสุดท้ายอ่ะ
เอาไป
ถ้ารอบนี้คือแป๊กคือแป๊กนะโอเค
ได้เลยวะ
Okay.
สี่ ห้า หกเจ็ดแค่เจ็ดไอ้โอ้ยนึกว่าจะให้นึกว่าจะได้เจ็ดว่าจะให้ลบละร้อยเลยโอเคผมก็โอนให้น้องเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวฝากว้าไปนะครับผม
สามสามสาม ไอ ซี อี สามสามสามครับ